กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนี่ครับ DIOEXP หนึ่งครับนี่ครับ วันนี้ผมมาทำอะไรอีกนะครับผมก็ผลทำมาไปแล้วนี่ วันนี้ผมจะมาบอกไปยังว่าทำไมผมทำ Q&A นานแล้วเองครับไอ้ผมไม่ได้ตอบ นานมาแล้วนะครับ Q&A สิบครับ นี่ครับ สามเดือน อ๋อสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมไม่ได้ตอบเลยเองเพราะว่าครับ ผมได้ใช้ชิปต่อเลยนะ ผม มันมีคอมเมนต์น้อยผมเลยไม่ได้ทำไม่ไม่ใช่อะไรเนี่ยครับคนแรก อืม แล้วก็เขาว่าไงเนี่ยแค่หน้าตามันนะ ผมก็งงนะ มันก็ไม่แค่นั้นอยู่นี่ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากบ๊ายบายครับบ๊ายบาย